อันนกที่มันจับอันก็ไม่ปุ่นอ่ะ
เออ
บินหมดเลย
แต่ขึ้นเลยอ่ะ
เลย
เนี่ยดูบนไม้ประจอกเนี่ยผมมีสารเลยนะคิดว่าอย่างกับร่วงกินแล้วดูตอนแรกใบเต็มเลยนะ
อืม ฮะ
แล้วเนี่ยผมมีเลย
อ่ะก็อย่าง
ก็ลำไย
ก็ลำไยตอนแรกใบเต็มเลยตอนแรกยังกระด้วงกินเลย
อืม อืม
แล้วหมดอะ
อันนี้ลูกใบแล้วไอ้แหลกมันดูดู ดูแหงระเบิดมาแล้วดู
อืม
กี่ยอดพักออกมาหมดสามยอดเลย
ยอดอย่างเหรอ
ยอดใบเจ้าวาสนาเนี่ย
อืม
หักออกมาหมดเลยแล้ววันต้นตอนแรก ใบมันมีหมดเลยเนี่ยดูใบมันฉีกขาดหมดเลยดู
ใส่อะ
พอต้องลุมนี่จัดงานจัดดีเป็นแหลวหมดเลยดู
เสียงดังขนาดเนาะ ใบไม้มันนี่ที่มาแล้วนี่ด้วย
ใบไม้แหลวหมดเลยอะ
เป็น อืม
เอาวาสนาปกติมันจะหุ้มเนี่ยเนาะน้องลูกนี่นะ
อืมอืม
อุกหมดเลยบัจี้หันทะลุที่นี่ไปหมดเลย ใบฉีกขาดหมดเลยดูใจน่ะโอ้ถ้าต้องยืนอยู่ฝั่งนี้อย่าพูนเลย
อืม อืม
ดูมันทะลุมาเนาะ
ใบไม้มันนี่ที่มาแล้วนี่ด้วย
ใบไม้แหลวหมดเลย
เป็น อืม ในนี่โมงระเบิดอีก
อืม เจ้า
เออบ่เจ้าคนคูดแหน่เนี่ยที่มันระเบิดตะเกียน
เอ๊ะ
เขาก็แปลกว่ามันเป็นอะไรอย่าง
เจ้าก็มาเผานี่เนาะแล้วตอนนี้ไฟมันไฟมันลามมาไฟมันลามมาก็ ตอนแรกมันก็เป็นพื้นดินเรียบๆปกติเนี่ยค่ะมันลามพอมันลาม ลามลามมาก็ แล้วอยู่ๆเสียงมันก็เกิดระเบิดขึ้นเลยอะก็ มันก็เป็นหลุมเลยดิน ระเบิดแบบที่ดินกระจายฟุ้งหมดเลย
อืม
ที่ดินกระจายฟุ้งหมดเลยแล้วก็ เสียงมันดังแม่งงั้นนั่นก็ไฟมันก็ดับหมดเลย
อืม
ขนาดเลยได้ยินไก่เลยค่ะ
อืม
เกือบกิโลไม่ได้ไกลได้ยิน <laughs> เจ้า
เสียงดังขนาดเนาะ อืม
แล้วแปลมันมันเหมือนกับลักษณะการฝังไว้ด้วยค่ะมันไม่ใช่แบบอยู่บนพื้นดินอ่ะ มันมันเป็นหลุมเลยอ่ะ
อืม สะเก็ด
สเก็ตนี่มันโดนจากอะไรอย่างว่ามันปุ้งหมดเลย <laughs> หันกันมันวิ่งเข้าไปในบ้านนะเออเหมือนกันมันเป็นแผลแล้ว
อืม อืม เป็นแห้งอัดเนาะ
เจ้า
ไฟที่ไว้นี่จุดอะไรก็
ฮะ
ไฟที่จุดอ่ะ
ไฟนี่จุดตรงเนี้ยเจ้าแล้วอันนี้จุดจุดตรงเพศเนาะแล้วมันก็ลามลามขึ้นมาปกตินะเจ้ามันก็ลามลามขึ้นมา
ลูกน้อยๆนั่นแหละนั่นไป
อืม
อืมได้รับบาดเจ็บไหนก็
มีแล้วบาดเจ็บตรงแขนนะเจ้า
น่า
เจ้าล่าบาดเจ็บตรงแขนเนาะแล้วก็หน้าเนี่ยเจ้ามันเหมือนโดนสะเก็ด
อืม อืม อันนั้นแผลโดนอยู่เหรอ
เนี่ยโดนเนี่ยวันเนี้ยกะ
โดนสเก็ตเนี่ยกะ
สะเก็ดเนี่ยกะ
โดนสัก
เดี๋ยวมันยืนแพ้แล้วนะมันโดนนะถ้า
มันเป็น
ดู
มันอยู่ตัดมันปันไดไกลนะ
เนี่ยเนอนี่เป็นทั้งนั้นเลยเนี่ยดู เนี่ยเราสเซ็ตเนี่ยเป็นทั้งนั้นเลยเนี่ยดู
เอออ๋อนี่เป็นสะเก็ดหินก็
อืม หน้าเนี่ยน่ะ
อ่า
แขนสองผึกอะอันนั้น